ตอนนี้เราอยู่ในการ
ดังดังดัง
จริงเหรอเกิน วันนี้แขกรับเชิญเราคือหยก หยก หยกเป็นเพื่อนโฟมเอง วันนี้เป็นวันเกิดเขาวันที่เท่าไหร่นะ28วันนี้อายุหยกครบ16 ปี ดูหน้าด้วย ดูหน้าด้วย
สวยอยู่
เมื่อวาน15วันนี้16หน้าเลยเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนได้ แล้ววันนี้
ไม่ยิงไหม
เราก็มีของขวัญมาให้หยก
ทำเองไหม
ให้ทำเอง เฮ้ยเป็นบุญนะเว้ยขวัญเรา
ใช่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 
ขนาดมีแฟนยังไม่ให้ของขวัญเลย
ให้กูลองมึงมา5 ปีแล้ว
5 ปี
แต่ของขวัญ
อายพอแล้วยังไม่ประวัติ จะอัญเชิญของขวัญอัญเชิญของขวัญ ไม่ต้องตกใจ
ตื่นเต้นอ่ะ
ห่อกระดาษมายัง
ตื่นเต้น โถอีบ้า
นี่คือของขวัญหยก คือรายการเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
พญาหนัง แกะให้ดู แกะดู
ลุ้นลุ้นลุ้นห่อมาเหมือนห่อมะม่วงเลยอ่ะ เหมือนรอมะม่วงสุกอ่ะ
มันคือ
เฮ้ยไม่กินแล้วหรือเปล่าวะ
มือ คือหยกอ่ะแม่ที่ให้อ่ะคือแบบว่าไปนอนบ้านหยกบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะรู้ทันทีว่าบ้านหยกขาดแคลนมากๆ
เดี๋ยว
บ้านหยกไปบางเขียว ไปบ้านหยกบางทีไม่มียาสระผม โฟมล้างหน้าไม่มี
เดี๋ยวมึงวะ
ล่าสุดไปมาบ้านมันเน็ตโดนตัดโคตรเซ็งเป็ดเลย อันนี้ไม่ใช่ของขวัญของขวัญมันอยู่ใน
อยู่ข้างใน ไม่เอาจะเอาอันเนี้ย ไอ้อีกแล้วยังใช้ไม่หมดเลยหลอดเก่าอ่ะ
การิเย่ กูเห็นบ้านมึงขาดแคลนนี่คือกูให้มึง สูตรหน้ามัน
ไม่เอากูจะเอาอันนี้
มือ สูตรหน้ามันสูตรหน้ามึง ให้หยก เอา FC หยก FC หยก
สองหม้อสองหม้อ
รับรอบได้รับรอบได้รับรอบ
ดังดัง
ไม่จบแล้วขอเก็บไม่เอาเก็บเอาซองนี้โอเค
โอ้
เดี๋ยวให้100เดี๋ยวให้100อะไรอ่ะเฮ้ย ให้อันนี้
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
FC โฟมใช่ป่ะ3 4
ไปแล้วบ๊ายบาย
จบเลยค่ะเดี๋ยวโอนตังค์ให้คนละ100
มีตังค์วะเนี่ย มี
เฮ้ยเฮ้ย
แน่ใจเอา400ไปก่อน โฟมไม่ได้
What
เหลือ2 บาท
เฮ้ยมันจะบอกว่ามีตังค์นะ
2 บาทแล้ว ไม่ในโทรศัพท์มันไม่มีอะไร
อะไรมอบ
Thank you
มอบให้หยก
แกนี่เย่ด้วยเหรอ
มอบ
อะไรแกนี่เย่ด้วยเหรอ
ขอให้
พี่หอมมึงสวยสวยผม ฮะ
ขอให้หยกอวยพรหยกดีกว่าขอให้หยก
อันนี้ก็ให้ด้วยใช่ไหม
ให้ด้วยให้ด้วย ขอให้หยกสมหวัง
ยังไงเนี่ย
สมหวังในการเรียน ขอให้สมหวังในความรัก อย่าอกหักรักคุดโดนตุ๊ดแย่งเหมือนเรา
มึงจะบอกคุณสมบัติตัวเองทำไม
ขอให้เงินให้เงิน
ยังไงเนี่ย
ขอให้บ้านอย่าขาดแคลน
ตอนนี้เว้ย ใช่ตอนนี้ต้องเรื่องเงินอย่างเดียว
ขอให้บ้านอย่าขาดแคลนเดี๋ยวปีหน้าอาจจะให้แบบว่าบัตรกำนัลโลตัสนะ500 บาทให้ไปซื้อของอุปโภคบริโภคอะไรอย่างเงี้ย
ที่หน้ามึงก็จากแก่จากของนาก็เป็นยาสัก
ตอนแรกว่าจะมาเป็น gift set จะให้หยกเป็น gift set แล้ว
คาดไม่ถึง
มา ไปก็ต้องขอบคุณรายการเราต้องขอจบแค่นี้ขอขอบคุณสเวนเซ่นที่เป็นท่านแรก
อะไร
จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมากินนะนู่นไปกินไอมอนเตอร์นู่น พนักงานแม่งหลับ มันไม่เปิดให้เราเข้าไปอ่ะ ต้องขอขอบคุณ พิธีกรเสื้อผ้าพิธีกรค่ะซื้อจากเซนจูรี่อนุสาวรีย์ ขอขอบคุณหยก แล้วก็ FC กลับบ้านเลยแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกัน ในคลิปหน้า
ปีหน้า
ปีหน้าได้คลิปหน้า NP หน้าบ๊ายบาย